แล้วคนอยู่ที่ในจีนเช่นเคยวันนี้น้ำท่วมบ้าน น้ำท่วมบ้าน ก็บางครั้งก็ท่วมบางต้องลงไปเยี่ยมบ้านเขา ก็วันนี้ก็ลำบากขึ้นไปใหญ่นะคะ น้ำท่วมเต็มบ้านเลยค่ะ ก็เป็นบ้านย่าหนูจะเอาไงได้เท้าเปียก
ถอดรองเท้า
ทำไมถอดหรอ
ถอดรองเท้า
ถือไป
ทำไมต้องถือไปอ่ะ
รองเท้าถือไป
ถือไป
ถือรองเท้าไปด้วยเหรอ
เขาถือไหน
ทำไมน้องทำไมเราต้องเดิน
ก็อันนี้ก็
ต้องกลัวโตมาพี่เนต
ก็เป็นพื้นที่ที่น้ำมันเยอะที่สุดเลยค่ะหนูนะ ก็ที่นี่มันก็ไม่ค่อยสบกกูเท่าไหร่ เขามีแต่ น้ำ น้ำก็น้ำไม่แต่เยอะแยะนั่นนั่น น้ำมันก็เยอะอยู่ ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วฮะ ไม่ไหวแล้ว น้ำมันขาดดูสิน้ำน้ำดูดิฮะ น้ำเยอะอยู่ แล้วก็บ้านลำบากกันเราก็ช่วยเราก็เอาค่าพวกเสบียงไปพวกนี้ไป ไป ไปให้เขาค่ะ แต่วันนี้น้ำมันก็เยอะอยู่ เอาไว้กูด ก็น้ำมันก็เยอะอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบเซนติเมตรมันก็เยอะอยู่ค่ะ ก็ขอใครกดไลค์กดแชร์เรื่องน้ำใจเรื่องน้ำท่วมมาแล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนอ่ะอยากให้บ้านหลังนี้มีความสุขตลอดเลยค่ะ โอ้ช่วยด้วย ลุงอันนี้ไม่เป็นน้องหนู บ้านหลังนี้คือลำบาก บ้านเราไม่ลำบาก ก็ถึงเส้นทางสักทีค่ะพอใครกดไลค์กดแชร์แล้วนะคะ